สบายดีสาวโลกก่อนสร้างไฟจะมาเฮ็ดคิปรีวิวเนาะการเปลี่ยนทายหม้อแปลงอันนี้นะหม้อแปลงอันนี้มันอาการบอ่ค่อยดีแล้วนะ้ำมันซึมเนาะเพิ่นก็นเลยเปลี่ยนทายออกวัน,นี้ก็มีขนาด50ดาิกิโลวอนลงไปเปลี่ยนออกเอาใหม่ๆใส่แทน ตัวนี้เนาะนไอ้น้องเฮากำลังขึ้นพกอบอยู่ปกติมืัอนี้เป็นวันหยุดเนาะแต่ไอ้น้องเฮาก็มาปฏิบัติหน้าที่นนหนึ่งมันก็จักแต่งหมกแปลงแล้วแล้วก็ย้ายสายเสาไฟเนาะต้นหนึ่งออกจากงานมาเห็นชอออาวเกเจ้าปลูกเงินใหม่จากทีแล้วเวียงแรงงานเรียงลำพากันมาหาปลาปขนไข่เนาะอยู่เขือนเขือนน้ำแก่นเนาะนีอ่อยู่ที่เมืองของซาเขตเซียบุรี กากันดีนาะลมลมแหงดีกินแล้วแสนี้ไอ้ยังวังหักจริงและหวังหาปาถนาเพียงน้องคนนี้ถานน้ำเขาว่าเป็นเศรษฐีไอ้นี้กาบบแมนพาอยน ก็จิปประมาณนี้นองวิวเนอะอการตีมองก็พอได้ได้อยู่นอกป่านะก็พอได้กินแรงก็ชีประมาณในน้นอ,กนอกคลิปนนนินเป็นคนตด พักมีสังดังคนทั่วไป